โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมมีเครื่องนะครับ มา สรุปงานนะครับ ตัวนี้เป็น ASUS นะครับ ROG G531G นะครับ มาในอาการเปิดไม่ติดนะครับผม ตอนนี้ซ่อมนะครับ ก็ไล่ระบบไฟนะครับ แก้ไขจุดที่มันช็อตไปแล้วนะครับ จุดที่ผมแก้ไปเนี่ยก็จะเป็นจุด ลายไฟชุด 20 โวลต์นะครับ หรือว่า ไฟเข้าเครื่องนั่นเองนะครับ ไฟเข้าเครื่องเนี่ยเราก็จะสามารถเช็คได้จากตัว C ที่เป็นตัว C ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ แบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดไฟเข้าเครื่องที่เข้าจากตัว อะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ตัว เมนบอร์ดนะครับ แล้วก็ไปเลี้ยงส่วนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น CPU นะครับ การ์ดจอหรือตัว HM นะครับ แล้วก็ชุดระบบย่อยๆอย่างอื่นด้วยนะครับ แต่ว่าพอจุดนี้มันมีเกิดอาการช็อตนะครับ เลยทำให้ตัวเครื่องมันเปิดไม่ติดนั่นเองนะครับ วิธีการวัดเราก็จะวัดโดยใช้โหมดไดโอดนะครับ แล้วก็ วัดดูนะครับ ถ้าวัดเราได้0โอห์มแบบนี้นะครับ ก็จะ เป็นที่ตัวบอร์ดนะครับมันช็อตลงกาวนะครับ แต่ถ้า วัดแล้วมีขึ้นค่านะครับ เป็น M โอห์ม K โอห์มนะครับ ก็ ยังมีค่าอยู่นะครับ นี่ จะมีค่าไฟนะครับ ก็ ทำการ เสียบไฟไปนะครับ ไฟตัวนี้ก็ต้องได้ 20 โวลต์นะครับ จะไม่ได้0โวลต์นะครับ อย่างนี้ก็มีไฟนะครับ อันนี้แก้ไปแล้วนะครับ ผมก็จะแก้ในส่วนของตัวชุด MOSFET ที่จะเข้าไปเลี้ยงตัว CPU นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองประกอบเครื่องแล้วก็มาเปิดเทสกันนะครับอันนี้ก็ประกอบเกือบหมดแล้วเหลือใส่แบตเตอรี่นะครับ
เขาบางบัว เดี๋ยวมา อ๋อได้ค่ะ ให้เขาดูเลย
แล้วก็ใส่ตัวฝาหลังนะครับ ฝาหลังก็จะมีสายนะครับที่จะ มีไฟนะครับไฟที่ฝาหลังแบบนี้นะครับเราก็ต้องใส่สายนี้ก่อนใส่ขั้วแบต ก็กดฝาหลังให้แน่นนะครับ
ลูกค้าไปไหนอะ
ลูกค้าไม่รอแล้ว
หน้าร้านเหรอ
ลูกค้าบอกเดี๋ยวมา
ผมลงโปรแกรมตรงนี้อยู่ โปรแกรมไม่ได้มีปัญหานะพี่
สวัสดีครับ
แบตสอง1.9มีแต่อะไร
ผมไม่ได้ไปหน้านะอันนี้เอา
จริงทุกวัน 1965
โอเค เดี๋ยวมาลองเปิดเครื่องกันดูกันนะครับ
ทำไมเขาส่งมาผิดอันเลย19
แต่กลางวันอะ365ไม่มี
มันใช้กับ1965ป่ะ
ไม่1932ใช้กับได้แค่รุ่นของบัสเอง
โอเค ตอนนี้ก็
9ใช้กับ
เปิดติดใช้งานได้แล้วนะครับ หน้าจอ User นะครับ ก็ มาแล้ว ไฟด้านใต้เครื่องก็มีนะครับ ที่คีย์บอร์ดก็มี
ส่งผิดไปเหรอ
เปิดติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้ ก็แก้จุดช็อตนะครับ บนตัวเมนบอร์ดไปนะครับ ในอาการเปิดไม่ติดนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่มีเครื่องเปิดไม่ติดลองเอามาให้เช็คได้นะครับผม ก็ใช้เวลาเช็คไม่นานนะครับ ประมาณ
มันใช้กับ Android
2 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวก็จะทำการเสนอราคาให้ก่อนซ่อมนะครับ ถ้าลูกค้าไม่ซ่อมก็ไม่มีค่าตัวเช็คเครื่องนะครับยังไงก็ลอง
คือฉันก็อยากรู้ว่า ฉัน
มาที่สาขานะครับหน้าร้านได้นะครับ มีทั้งหมด 10 สาขาด้วยกันนะครับ สามารถไปดูตำแหน่งหน้าร้านนะครับ บนเว็บไซต์นะครับ Smile IT Service แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับ Smile IT Service ครับผมสำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในสดครั้งหน้าครับผม สวัสดีครับ